ทำไมงานวิจัยบางชิ้นถึงโดดเด่น และบางชิ้นถึงดูธรรมดา คำตอบอยู่ที่ Research Gap หรือช่องว่างงานวิจัยนั่นเอง Research Gap คือจุดที่ยังไม่มีใครศึกษา หรือคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบในสาขานั้นแทน พูดง่ายๆ คือ สิ่งที่คุณสามารถเติมเต็มให้เกิดประโยชน์ใหม่ แล้วจะหาช่องว่างนี้ได้ยังไง มาดู 3 เทคนิคเร็วกัน เทคนิคแรก อ่านวรรณกรรมล่าสุดอย่างละเอียด ดูว่างานวิจัยมีข้อจำกัด หรือมีคำถามที่นักวิจัยยังตอบไม่ได้ เทคนิค 2 เปรียบเทียบหลายงานวิจัย งานแต่ละชิ้นใช้วิธีหรือประชากรแตกต่างกันไหม จุดนี้แหละอาจเป็นช่องว่างที่คุณเติมเต็มได้ เทคนิค 3 ใช้เครื่องมือช่วยค้นหา Google Scholar, Scopus, Web of Science ใช้คำว่า limitations, future research, gap คุณจะเจอช่องว่างแบบชัดเจนเร็วขึ้น เมื่อเจอ research gap คุณก็จะรู้ว่าหัวข้อของคุณสำคัญและมีโอกาสสร้างงานวิจัยที่โดดเด่น หาช่องว่างให้เจอ เริ่มงานวิจัยให้ตรงเป้า ติดตามเราเพื่อเคล็ดลับวิจัยปริญญาแบบครบสูตร